กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่า ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันค่ะ แนวทางเข้านะคะ29นะคะ มาตัวนี้ตัวชอบนะคะ เด่น 9 57 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ 13 นะคะ โอ้ยแอดมินไม่ได้เอานะคะ เสียดาย 3 มานะคะ 64 64เอาอยู่นะคะ 64 ตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะ 05 นะคะ ก็เข้านะคะ 05 37 นะคะ หลุดเสียดายนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ 37 ตารางกำลังวันเข้า 05 ด้วยนะคะ 02 นะคะ ให้เด่น 0 นะคะ ไม่เอา 02 เสียดายนะคะ หลุด 11 ก็หลุดนะคะ โพดโพหงโมสมโอนะคะ สรุปแล้วเข้า 3 น้อยนะคะ หลุดน้อยเดียวนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 7 2 0 9 6 3 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 2 กับ 0 นะคะ เด่น 2 กับเด่น 0 นะคะ เราก็มาเจาะ 2 กันนะคะ ก็จะมี 2 0 2 3 2 5 2 6 นะคะ 2 6 2 9 นะคะ ส่วนเด่น 0 นะคะ ก็จะเป็น 0 1 0 3 0 7 0 9 นะคะ 09 06 ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะเป็น 7 2 3 4 6 1 67นะคะ67 97นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี 0 0 2 2 5 5นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น20นะคะ20 23 07 09 06นะคะแล้วก็จะเป็น67 97นะคะใครอยากเข้าห้องนะคะ SO นะคะ DA SA นะคะ8805นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูดวงเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า